สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่บ้านต้านโควิดอีกหนึ่งวัน นะคะ เราไม่ได้ไปไหนเราก็ทำอาหารกันกินอยู่ที่บ้าน วันนี้มาแนวโปรตีนค่ะ จะมาชวนทำวุ้นเย็นถั่วแดงหลวงนมสด นะคะ ช่วงที่ต้านโควิดเราก็พยายามหาอาหารที่มัน มีโปรตีน มีวิตามินซี ที่จะมาช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้เรา นะคะ มันไม่ไปไหนเราก็จะกินอาหารสู้มัน นะคะ <laughs> กินวุ้นเย็นนี่มันเย็นสบาย ร้อนๆเราก็กินของเย็น ที่มัน มีประโยชน์ด้วยนะ ไม่ใช่เป็นน้ำใส่สีอาหารแล้วก็เติมน้ำตาลนะคะ ของเรามันจะมีประโยชน์จากโปรตีนถั่วแดงหลวงด้วย นะคะ วิธีการทำมันก็ไม่ยากนะคะ แบบเดิมๆที่เคยทำมาหลายอย่างแล้วนะคะ ขั้นตอนมัน นะคะ เราได้ถั่วแดงหลวงมาเราแช่น้ำไว้ ให้มันอ่อนตัวแล้วเราก็เอาไปต้มให้เปื่อยนะคะ ต้มให้เปื่อย เสร็จแล้วก็เอาใส่ในโถปั่น นะคะ ถั่วแดงหลวงรวมกับ น้ำนมสด 750 ซีซีนะคะ ก็ปั่นให้ละเอียด ปั่นให้ละเอียดเสร็จแล้วเราก็เอา ใส่ในหม้อนะคะ ใส่ในหม้อตั้งไว้ก่อนยังไม่ติดไฟนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปตวงผงวุ้น สูตรเดิมเหมือนกันนะคะ 1ช้อนโต๊ะครึ่ง หรือ1เศษ1ส่วน2ช้อนโต๊ะนะคะ เอามาใส่ในหม้อน้ำปั่น ที่เราปั่นไว้แล้ว คนให้เข้ากันดีๆ ผงวุ้นละลายหมดแล้ว เราก็เอาขึ้นตั้งไฟ นะคะ ตั้งไฟกวนไปเรื่อยๆจนสุก ผงวุ้นน้ำวุ้นสุกนี่เราสังเกตได้จากไม้พายหรือทัพพีที่เราใช้คนนะคะ จากมันเคยขุ่นๆมันจะเป็นใส น้ำวุ้นสุกมันจะใสนะคะ พอมันสุกเสร็จแล้วเราก็ปรุงรส นะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลนิดหนึ่ง เพราะว่าถั่วแดงหลวงก็มีความหวานในตัวนะคะ เราปรุงรสด้วยน้ำตาลนิดหนึ่งแล้วก็ เกลือนิดเดียวค่ะเพื่อตัด รสชาติให้มันอร่อยขึ้นนะคะ ปรุงรสได้เป็นที่พอใจของเราแล้วเราก็ปิดไฟ ตั้งหม้อไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็ไปเตรียมพิมพ์นะคะ เราไปเตรียมพิมพ์ เอาพิมพ์ลอยไว้ในน้ำเหมือนเดิม ลอยไว้ในกะละมังน้ำ เพื่อหนึ่งให้มันเย็นเร็ว สอง เพื่อกันมด อะไรไต่ตอมเข้าไปในผงในน้ำวุ้นของเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำวุ้นที่ต้มสุกแล้วนะคะ ปรุงรสอร่อยแล้ว เอามาเทลงในพิมพ์ นะคะ ตั้งทิ้งไว้ 2-3 ชั่วโมงก็ได้หรือว่า ตั้งไว้สักประเดี๋ยวหนึ่งอยากให้มันเย็นเร็วก็เอาไปเข้าตู้เย็นก็ได้ค่ะ ก็จะได้ วุ้นเย็น ถั่วแดงหลวงนมสดนะออกมาสีสวยมาก นี่ค่ะ สีสวยมากสีแดงนวล นะคะ รสอร่อย หวานหอม เราทำเอง ไม่ต้องมีใครติ แล้วเราก็ไม่ติใคร เพ<laughs> ราะเราทำเองนะก็ปรุงรสชาติตามใจเรา ได้กินวุ้นเย็นให้เย็นสบายใจนะคะเพิ่มภูมิคุ้มกันด้วย ไม่ต้องออกไปซื้อขนมที่ไหนทำกินเองที่บ้านนะคะ ลงทุนก็ไม่มากลงแรงก็ไม่มาก นะคะได้ความภาคภูมิใจ ได้ภูมิคุ้มกัน ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ นะคะ ขอให้ทุกคนลองทำนะคะ แล้วก็มีความสุขกับการอยู่บ้าน ไม่ต้องเบื่อไม่ต้องเครียดนะใจเย็นๆ เดี๋ยวมันก็จะผ่านพ้นไป พวกเราก็จะชนะมัน นะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดค่ะ สวัสดีค่ะ